นะบัดนี้นี่สรุปความเสียหายเนี่ย ทางฝ่ายเวทีได้ซื้อแตะตะเกียบ ครับตะเกียบมันก็บอบบางเนาะ แต่ว่าพวกขานั่งร้านเนี่ยยังครบนะครับบ่บ่มีปัญหาซื้อตะเกียบนะครับตะเกียบมาประมาณสามสิบชุดแล้วก็ประกับคอเสือแล้วก็คอต่อค่อยค่อยสวมนั่งร้านที่มันสวมต่อกันนะครับมันมันมันหักเพราะว่ามันแต่ว่าโตนั่งร้านน่ะมันบ่หัก นะครับแล้วก็ อ่า ซื้อสลิงนะครับมาดึงอีกไหม
มามาล็อกขานั่งร้าน
มาล็อกขานั่งร้านไหมแล้วก็อ่าฉากนะครับพอดีมันเป็นแผ่นวัสดุสมัยใหม่คันแม่นแต่ก่อนเนี่ยเขาใส่ไม้อัดนี่คันแม่นมุนเอเล่
ถ้าเป็นไม่อัดมันสมัยก่อนนี่
แต่พอดี มันเป็นอ่าแผ่นโพลีบอร์ดนะครับเป็นแผ่นโพลีบอร์ด
ก็
ที่มันเป็นคล้ายๆฟิวเจอร์บอร์ดเป็นเป็นเป็นฟิวเจอร์บอร์ดแบบแข็งอะครับโพลีบอร์ด อ่า มันก็เลยคงสภาพอยู่นี่ชำรุดน้อยเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าในส่วนของเวทีกับฉากนี่ก็บ่เสียหาย ไฟแสงสีของ สร้างนัดไฟบีมก็ เท่าที่เห็นมือคืนนี่ผมนับด้วยตาของผมเองเนาะกับพังแตกเลยนี่ประมาณ สามสี่ โตนะครับแล้วก็อีกประมาณสี่โตนี่แช่น้ำ แต่กะโตที่แช่น้ำนี่อาจจะใส่ได้อาจจะใส่บ่ได้ แต่ว่าก็เช็คแล้วก็น่าสิใส่ได้เป็นบางโตนะครับไฟบีมของเขาทั้งหมดทั้งหมดเวทีของเขานี่มีสามสิบสองโตนะครับก็ชำรุดไปแปดโตแต่ก็หามาเปลี่ยนแล้วหามาเปลี่ยนเพื่อให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์นะคือเก่า นะฮะก็ใครแต่ว่าคนบ่เป็นหยังมันก็สร้างมันถอดจากสีว่าจังไดเนาะ เออเฮากับผมก็อยู่นี่อยู่อยู่ตั้งแต่ต้นจนว่าพาลูกน้องทีมงานเก็บของแต่ละคนก็หน้าจอยกันมาเอาบ่บ่เป็นหยังดอกเฮาจังได๋เฮาก็ต้องเดินหน้า นะฮะแต่ว่าก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนล่ะเบื้องหลังก็ซอยกันนะครับทีมไฟทีมเครื่องเสียง เอ่อก็ผมก็โทรเช็คหัวหน้าแต่ละทีมทีมไฟเป็นไดแน่ทีมเครื่องเสียงเป็นไดแน่นะทีมเครื่องเสียงโทรหาครูเบียร์เพิ่นก็ว่าบ่มีปัญหาครับหัวหน้าเดี๋ยวผมจัดการเองบ่ต้องห่วงเด้อนอนเลย สบายสบายครับว่าซั่นเอา ผมก็มื้อเช้านี่ผมกลับไปนอนตีห้า ฮอดบ้านตีห้ามาตื่น แปดโมงก็โทรหาหลานโทรหาผู้นั้นผู้นี้เอาของออกมาตากมาพึ่งเด้อพอดีครับคอนเสิร์ตเฮามันจบแล้วพวกขนนกขนไก่ก็เลยมันได้เก็บลงลังแล้วเนาะ
แม่นครับ
มันก็เลยพวกชุดการแสดงเนี่ยมันบ่ได้เสียหายครับ เฮาก็แสดงได้คือเก่าแล้วก็เต็มที่คือเก่าทุกอย่างมื้อแลงหน้าเวทีเฮาสิบ่เว้าฮอดเลย สิบ่เว้าฮอดว่ามันเกิดหยังขึ้นเลยถือว่ามันผ่านไปแล้ว นะครับพี่น้องมาโลดอยู่กินซ่าลังสิตเด้อครับมาหลายๆแล้วก็มื้ออื่นอยู่บ่อวิน วัดโป่งเอียงก็ลูก บักกุโปงสะเก็ดบอกบอวินนะครับ มือฮื้อวันที่แปดอยู่อ้อมใหญ่ตลาดพันล้าน อ่ารถจอคันนี้ครับ เนี่ยน้องมันไอ้ช่างท็อปนี่นอนอยู่ในหัวรถจอเนาะเมื่อคืนนี่ผมว่ามีมันนี่ นึกได้ อ่าเพราะแต่เวทีมันล่มล่มแล้วเนาะ ล่มแล้วนึกได้คือพ่อไอ้ท็อปท็อปมันไปใส่เนาะมันอยู่หน้ารถห้าเหล็กซักลงไปเข่าหัวรถมันน่ะมันสิบ่ตายติ คือแลนลงมาเบิ่งเขา เออ มันยังซื่อๆอยู่แม่นหยังพะนะว่ามันถามผมเฮาก็เฮาแลนมาย่านมันเจ็บเนาะย่านมีคนเจ็บคนหยังเป็นหยังบ่ลาพากันออกมาเด้อว่าซั่นท็อปท็อปมึงออกมาได้บ่ว่าซั่น ออกได้อยู่พะนะว่ามัน <laughs> ห้ามเอ้ย มาออนทั่วรอบนี่คนก็หลาย ผิดปกติเด้หลายสู่สนาม
หลายตั้งแต่หัวเว้นเลย
คนหลายมื้อคืนเนี่ยคนน่าสิประมาณ สามสี่ พันนะครับ พระประแดงซึ่งคันวันอาทิตย์ปกติโดยปกติแล้วสนามนั้นหมู่ผมกะ ให้ว่าคันเมิดม้าเนี่ยหมานคักอีหลีเนี่ยสิอยู่ สองพัน กว่าเนี่ยอันผมเป็นคนเว้าตามความจริงเนาะ คนเท่าใดก็ว่าเท่านั้นจังมือพัทยานี่ก็หลายแฮงกับฝนครึ้มซ้ำมือพัทยาเนี่ยหังเป็นแต่บ่ได้เล่นแต่ก็บ่มีฝน
ภาพนะคะ